ช่วยผมด้วยครับผมโดนทำลายร่างกายมา
เออแกเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะพอดีมีคนไข้มาเดี๋ยวฉันโทรกลับ
รักษาผมทีผมไม่ไหวแล้วครับ
ช่วยกรอกประวัติทำเอกสารคนไข้ก่อนนะคะ
ค่อยทำทีหลังได้ไหมครับแขนผมไม่มีแรงแล้ว
โอ้ เขียนระบุไปด้วยนะคะว่าแขนข้างไหนไม่มีแรงคุณหมอจะได้รักษาถูก
กรอกกเสร็จแล้วครับ
คนไข้ทำประกันไว้ที่ไหนบ้างไหมคะ
โอ้โหใครจะไปนึกออกล่ะครับเจ็บขนาดนี้ช่วยรักษาผมก่อนนะครับ
ใจเย็นๆค่ะไม่ต้องรีบเดี๋ยวคุณไปตรวจสอบเอกสารมาให้ดิฉันนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลมาให้ครบค่ะ
โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้อะครับ เอกสารของลุงกรอกเสร็จแล้ว
คุณหมอคะเคสเมื่อเช้ายกเลิกผ่าตัดค่ะคนไข้ไปสบายแล้ว
เอกสารผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะคุณหมอคะเตรียมห้องผ่าตัดด่วนคนไข้บาดเจ็บหนักค่ะ
โอ้โหคนไข้อาการแย่ขนาดนี้รีบพาคนไข้เข้าห้องผ่าตัดด่วนเลยโอ้ขอบคุณครับในที่สุดผมก็ได้รักษาสักที
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณหมอเอกสารยังไม่เรียบร้อยคนไข้ยังเซ็นไม่ครบค่ะ
งั้นเหรอ แย่จังเลยนะถึงเวลาพักเที่ยงผมพอดีเลยงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวไปกินกาแฟก่อนแล้วเจอกันใหม่
คนไข้อย่าเพิ่งไปค่ะช่วยกรอกเอกสารให้ครบก่อน